เอาไอ้นี่ไว้ก่อน เออ เอ นั่นแหละ จืดว้าวพี่น้ำก็เก่ง เอาเอาลากขึ้นไปหากัน
เอ
เอ ขีด
เอ
อ่าขีดตามเส้น
ไม่ต้องไม่ต้องลบ
ไม่ต้องลบ สวยแล้ว
สวยแล้ว
อ่าอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
ใช่อ่ะ อีกอีกอีก
เอ้ย
เขียนอีก เขียนอีก
อีกตัวหนึ่ง
เนี่ย
อันนี้ B b อันนี้อ่ะเขียนตัว A ก่อน ตัว A อ่า
นี่ฟ้า
ตัวใหม่สิ
ตัว
ตัวใหม่ เขียนตัวใหม่สิ
ตัวเอ
โอเค อ้าวลากลง ฝั่งโน้นลากลงฝั่งโน้นอ่าลากหากัน เออ
เก่งม
เย้
ขีดตรงกลา
เย้
าก
ง
เย้เย้เย้เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หนูเก่งไหมคะเพื่อนเพื่อนๆ
อะ มันตกแตกแล้วมาอ่านใหม่
ใช่ หนูเก่งไหมคะเพื่อนเพื่อน
หนูจะว่าช้ำตก
ๆไม่เป็นไร
เยี่ยมมาก
ไม่เป็นไรลูก
สวยนะน่ะ
สวยแล้วน่ะ โอ้
สวยไหมคะ
สวยจังเลย
L
คนนี้ก็เขียน
L